สวัสดีค่ะ Hello everybody. Welcome back to English with Teacher Pui. For this lesson, we would like to talk about W H question or question words. Question word หรือ W H question นะคะ เราจะพบเจอกันบ่อยมากๆเลยนะคะ ในประโยคคำถามหรือแม้แต่กระทั่งในข้อสอบก็ตามนะคะ วันนี้จะมานำเสนอด้วยกันทั้งหมด หก คำด้วยกัน The first word of question word is who, what, when, where, why และก็คำสุดท้ายคือ how นั่นเองค่ะ หก คำนะคะ วันนี้ที่เราจะมาทบทวนแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ The first one, who, who, W H O, who ตัวแรกนะคะคือคำว่า who question word ตัวแรกคือ who W H O who แปลว่าใคร ใช้ถามเกี่ยวกับบุคคล เช่นตัวอย่างประโยค Who can answer this question? Who can answer this question? ใครสามารถตอบคำถามนี้ได้บ้าง The second of question word what, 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 W H A T what แปลว่าอะไร ใช้ถามเกี่ยวกับคน สัตว์ สิ่งของ และก็ทั่วๆไป เรามาดูตัวอย่างประโยคของคำว่า what กันดีกว่าค่ะ What time is it? What time is it? เวลาเท่าไหร่แล้ว What is in the box? What is in the box? อะไรอยู่ในกล่อง และตัวอย่างสุดท้ายคือ What do you do? What do you do? คุณทำงานอะไร The third of question word is when, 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 W S E N when แปลว่าเมื่อไหร่ จะใช้ถามเกี่ยวกับเวลา เช่น When is your birthday? When is your birthday? วันเกิดของคุณคือเมื่อไหร่ When do you go to school? When do you go to school? คุณไปโรงเรียนเมื่อไหร่ The fourth question word is where, where, W H E R E where ใช่แล้วค่ะ where แปลว่าที่ไหน ถาม where ต้องตอบสถานที่แน่นอน where แปลว่าที่ไหน ใช้ถามเกี่ยวกับสถานที่ เรามาลองยกตัวอย่างประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย where กันนะคะ เช่น Where are you going? Where are you going? Where are you going? คุณกำลังจะไปที่ไหน Where are you from? Where are you from? คุณมาจากประเทศอะไร หรือจะถามว่า Where do you come from ก็ได้นะคะ แปลเหมือนกันค่ะ คุณมาจากประเทศอะไร หรือคุณมาจากที่ไหนนั่นเองค่ะ Next, the fifth of question word. The fifth of question word is why. Why. W H Y why ทำไมนะคะ Why แปลว่าทำไม ใช้ถามเมื่อต้องการทราบเหตุผล ทำไมเธอถึงตื่นสายล่ะ Why do you get up late? ทำไมต้องการเหตุผลนะคะ จึงใช้คำถามว่า why เรามายกตัวอย่างประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย why ทำไมกันดีกว่าค่ะ Why do you call me? Why do you call me? Why do you call me? ทำไมคุณถึงโทรหาฉันล่ะ Why do you call me? ทำไมคุณถึงโทรหาฉันล่ะ Why do you like science? Why do you like science? Why do you like science? ทำไมคุณถึงชอบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ เราต้องการเหตุผลทั้งนั้นเลยนะคะ เราจึงใช้คำถามด้วย why ขึ้นต้นประโยคคำถามค่ะ Alright, everybody, let's move to the sixth question word. The sixth of question words is how. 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 H O W how แปลว่าอย่างไร ใช้ถามเกี่ยวกับลักษณะ อาการ และก็วิธีการค่ะ ยกตัวอย่าง example of question word how เรามายกตัวอย่างนะคะคำถามที่ขึ้นต้นด้วย W H question หรือ question word ของคำว่า how กันดีกว่าค่ะ How do you come to school? How do you come to school? คุณมาโรงเรียนอย่างไร ใช้ถามว่าคุณมาโรงเรียนโดยวิธีไหนอย่างไร เช่นอาจจะเดินมา ขึ้นรถมา หรือผู้ปกครองมาส่งก็เป็นไปได้ค่ะ ตัวอย่างคำถามต่อไปนะคะ How are you today? How are you today? แปลว่าอะไรคะทุกคน How are you today? วันนี้คุณเป็นอย่างไร สบายดีไหม ใช้ถามถึงลักษณะอาการค่ะ และนอกจากนี้นะคะ how ยังสามารถถามถึงความสูงความเตี้ย และระยะทางได้ด้วย เช่น How tall are you? How tall are you? How tall are you? คุณสูงเท่าไหร่คะ How tall are you? หรือ How old are you? How old are you? แปลว่าอะไรคะทุกคน ใช่แล้วค่ะ เก่งมากเลย คุณอายุเท่าไหร่ อย่าลืมนะคะทุกคน six question words หกคำที่ขึ้นต้นด้วย W H question หรือ question word หกคำง่ายๆ ได้แก่ หนึ่ง Who ใคร สอง What อะไร สาม When เมื่อไหร่ สี่ Where ที่ไหน ห้า Why ทำไม และ หก ค่ะ How อย่างไร จำให้ขึ้นใจนะคะ ต่อไปนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคของ six question word กันดีกว่าค่ะ ไปดูกันเลย Okay, this time for question and answer. เรามาดูตัวอย่างประโยคการ example of question and answer. For number one, who แปลว่าใคร เรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ ตัวอย่างประโยคคำถามได้แก่ Who is that man? Who is that man? ผู้ชายคนนั้นคือใคร Who is that man? ผู้ชายคนนั้นคือใคร คำตอบสามารถตอบได้หลากหลายรูปแบบคำตอบเลย แต่วันนี้นะคะจะยกมาเพียงแค่หนึ่งตัวอย่างคำตอบเท่านั้น The answer is He is our new teacher. He is our new teacher. เขาเป็นใครคะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากเลย เขาคือคุณครูคนใหม่ของพวกเรา ตัวอย่างต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ Who is your teacher? Who is your teacher? Who is your teacher? ใครคือครูของคุณ ตัวอย่างประโยคคำตอบเลยค่ะ Miss Pat is my teacher. Miss Pat is my teacher. คุณครูปัดคือคุณครูของฉันเองค่ะ Number two of question about what. What What แปลว่าอะไร ตัวอย่างคำถามเลยค่ะ Example of question. What is he doing? What is he doing? เขากำลังทำอะไร คำตอบก็คือ The answer is he is sleeping. He is sleeping. เขาผู้ชายกำลังนอนนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคของคำว่า what ต่อไปกันดีกว่า What color do you like? What color do you like? คุณชอบสีอะไร คุณชอบสีอะไรคะ What color do you like? คำตอบก็คือ I like blue. I like blue. ฉันชอบสีฟ้าหรือจะชอบสีอื่นก็ได้นะคะทุกคน Example for number three. Example for number three. When. When แปลว่าเมื่อไหร่ เรามาดูตัวอย่างประโยคคำถามของ when กันดีกว่าค่ะ When do you have lunch?
When do you have lunch? When do you have lunch? คุณทานมื้อเที่ยงหรือคุณกินอาหารมื้อกลางวันเมื่อไหร่คะ คำตอบมีหลากหลายคำตอบค่ะ แต่วันนี้จะขอยกมาเพียงหนึ่งคำตอบเท่านั้น I have lunch at twelve o'clock. I have lunch at twelve o'clock. ฉันกินข้าวตอนเที่ยงตรงนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างประโยคของคำว่า when แปลว่าเมื่อไหร่ When were you born? When were you born? When were you born? คุณเกิดเมื่อไหร่คะ For example, for example, the answer is I was born in two thousand one. I was born in two thousand one. Hey, hey guys, let's move to the example for number four. Number four, where, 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 where ใช่แล้วค่ะ Where แปลว่า ที่ไหน ยกตัวอย่างประโยคคำถามของ where กันดีกว่าค่ะ Where is mom? Where is mom? แม่อยู่ที่ไหน แม่อยู่ที่ไหน Where is mom? ตัวอย่างประโยคคำตอบค่ะ She is in the kitchen. She is in the kitchen. แม่อยู่ที่ไหนคะทุกคน ใช่แล้วค่ะ She is in the kitchen. แม่อยู่ในครัวนั่นเองค่ะ Number five. Number five. Number five for why. Why ทำไม Why ทำไม ตัวอย่างก็คือ Why is she crying? Why is she crying? หล่อนผู้หญิงทำไมถึงร้อง Why is she crying? เธอร้องทำไม Why is she crying? ตัวอย่างคำตอบก็คือ She is crying because she lost her money. She is crying because she lost her money. ที่ผู้หญิงเขาร้องก็เพราะว่าเขาทำเงินของเขาหายนั่นเองค่ะ จำไว้ง่ายๆค่ะ ถ้าถามว่า why ทำไม ส่วนมากนะคะคำตอบจะมีคำว่า because ที่แปลว่า เพราะว่าอยู่ในประโยคด้วยค่ะ The last one, can you guess what is number? What is number? Alright. The last one is number six. Number six. Number six for how อย่างไร How อย่างไร The question of how. For the first one, how are you? How are you? How are you? How are you? คุณสบายดีไหม คำตอบมีมากมายหลายคำตอบเลยค่ะ แต่วันนี้จะยกมาเพียงหนึ่งคำตอบเท่านั้นคือ I'm fine, thank you. I'm fine, thank you. ฉันสบายดี ขอบคุณนะคะ วันนี้ได้นำเสนอไปทั้งหมด หก คำด้วยกัน หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ For today I would like to say thank you.